สวัสดีค่ะพบกับช่องใบข้าวหอมวันนี้เราก็พาน้องบองมาเที่ยวโต้งนะคะท่งแปลว่าทุ่งนานะคะ วันนี้เราก็จะ พูดคำเหนือแล้วก็แปลไทยนะคะ พูดคำเมืองเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะอันตอนนี้เราก็มาที่สวนใครไม่รู้นะคะ แต่เราก็เห็นวิวมันสวยดี เราก็เลยมานะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่สวนเรานะคะเป็นสวนใครไม่รู้ นกบินสวยมากเลยนะคะ มันคือธรรม มันคือธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ก็เหมือนจะ ฝนเริ่มจะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรีบพาน้องบองไปเดินเล่นนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตามมาเลยตามมาเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะน่ากลัวนิดนึงนะคะ จะน่ากลัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแนะนำให้น้องบองเต้นนะคะ
兄弟。祝你顺风顺水顺财神，祝你朝朝暮暮有人疼，祝你每天都能爱对人，祝你排位八。
สีน้องบองเนี่ยเหมือนสีธรรมชาติมากเลยนะคะ ส่วนลายดอก ส่วนจุดๆนี่ก็เหมือนลายดอกมากเลยนะคะ
爱你，你让我的内心荡漾，张开了想象，被困在海的中央，你是一起偏航，我只是有点紧张，当方。
ไม่รอช้านะคะ เราก็จะไปเดินกันเลยค่ะ เฉียวตกมากเลยนะคะตอนนี้ นี่เป็นไม้ท่อนเดียวซะด้วย ความรู้สึกน่ากลัวค่ะ มันอยู่ไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าเราไม่ลองเราก็จะไม่รู้นะคะ เราต้องเดินแบบสวยๆค่ะจับน้องบองเออผึ้งค่ะ เรากลัวผึ้งนะคะทุกคน เพื่อนๆของเราก็รู้ เดี๋ยวเราเดินกลับก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนเรากลัวมากเลย
的方向，让我生活这种照亮，当向我投降。你让我的内心荡漾，张开了想象，被困在海的中央。
一起偏航，我只是有点紧张，大方向，让我生活这座照亮，知道的向我投降。
จบกับคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบายนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ เอาน้องบองก่อน
โอ้โห
หนึ่งสอง
เปิงว่าต้องเอาอ้ายมาตัวแต่ ไอ้ หนังของเรา
เบื้องหลังค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายติ๊กติ๊กอะ บ๊ายบายอย่างเดียวบ๊ายบายเป็นอย่างเดียว
ไปทางนู้นดีกว่า แม่เอาถ่ายในรถด้วยนะคะ ไม่พูดคำว่านะจ๊ะนะคะ วันนี้เย็บเป็น
นะจ๊ะ
นะจ๊ะไม่พูดนั่งเลยค่ะ เข้ามานะคะคุณแม่ค่ะ
เบื้องหลัง
ไม่เห็นน้องบองค่ะ น้องบองอยู่ตรงกลางค่ะ รักน้องบองมากเลยนะคะ และนี่คือพี่ชายเรานะคะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวถ้ามันมีที่ลงอ่ะ
พี่ชายเราค่ะเล่นเกมอยู่ตรงนี้นะคะ
งามอยู่นะเปิ้ลชอบตรงนั้น
พี่ชายค่ะ
พี่ชายค่ะ พี่ชายเทนเทนค่ะ เทน นี่นะคะภารกิจของพี่ชายและภารกิจ
ไม่บายบาย ไม่บายบายกล้องเลยอ่ะ